ใช่ค่ะ วันนี้ไม่ได้มาทำเสียงร่าเริงอย่างที่ทุกคนเคยเจอกันนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องยอดไลค์เราแบบเราตกแบบ เราแทบจะปิดช่องหนึ่งวันแล้วแหละนะ แต่ว่าก็ไม่กล้า <sighs> คือยอดไลค์เราแบบ คือคลิปแบบที่เราบอกว่าไม่เล่นแล้ว คือยอดไลค์มันก็เยอะนะ แต่ว่าเราอยากจะบอกว่า เวลาเราทำคลิปเศร้าทำไมยอดไลค์มันเยอะจังเลยอะ อย่างเช่นคลิปที่บอกว่าไม่เล่นแล้วคือเราก็ใส่เพลงแบบก็แอบเศร้าอยู่นะ คือมันก็ยอดไลค์มันก็พุ่งนะ แต่ว่าทำไมคลิปที่เราแบบทำเสียงแบบอะไรแบบนี้พากย์อะไรแบบนี้คือมันไม่มีเลยอะหายไปไหนกันหมดอะคือเราไม่อยากจะพากย์เสียงแบบอะไรแบบนี้ร่าเริงอะไรแบบนี้แล้ว คือเราจะใช้เสียงจริงพากย์แล้วอะเราแบบเสียงแหบมากๆเลยอะเราแบบเราก็อาจจะไปพักหรือว่าอะไรบ้าง คือที่เห็นคลิปเราที่เราแบบไม่ได้ลงมาแบบนานนานนานๆมากแล้วนะคะ คือที่เห็นกันก็น่าจะเข้าใจนะคะว่าทำไม คือเราขี้เกียจบวกกับที่แบบท้อด้วยอะแล้วก็บวกกับงานเยอะด้วย คือเราเครียดมากเลยอะตอนเนี้ย เราเครียดไปหมดแล้วอะโอเคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากกันกดใจให้กำลังใจเราก็ได้นะ อย่างน้อยล่ะนะ อย่างน้อย ไปแล้วค่ะ